สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคการจัดการกับความกังวลนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่าความกังวลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับ สิ่งมีชีวิตอื่นอาจจะไม่คิดกังวลเหมือนพวกเราครับ เราจะกังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตกับเรานะครับ ฉะนั้นความกังวลเนี่ยมันเหมือนเหมือนปฏิกิริยาโต้ตอบที่จะบอกเราว่าเจ้านายผมรับรู้ถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงในอนาคตนะ แต่เรา เป็นธรรมชาติของเราแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงนะครับ ถ้าเป็นความกังวลในระดับปกติ ถือว่าเป็นธรรมชาติและเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะมันช่วยเตือนเราว่าให้เราเตรียมพร้อมในเรื่องที่เรากังวลใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าเรากังวลว่าเราจะสอบตก แปลว่าเราต้องเตรียมพร้อมในการอ่านหนังสือตั้งแต่ต้น จะได้ทำให้เรามีเวลาเตรียมตัว แล้วผลการสอบก็จะไม่ได้ต้องกังวลใช่ไหมครับ เนี่ยคือประโยชน์ของเขาในความกังวลครับ งั้นก็ต้องรู้จักเขาและใช้เขาให้เป็นใช่ไหมครับ แต่ถ้าความกังวลเป็นในระดับที่มากเกินไป ถึงขั้นเป็นโรคมันจะเป็นยังไงบ้าง มันก็จะทำให้เกิดความกังวลในระยะยาว หลักเป็นเดือนๆ กังวลเกือบตลอด เป็นทั้งวัน เป็นเกือบทั้งเดือน แล้วก็เริ่มมีผลกระทบต่อการทำงาน การใช้ชีวิต อาจจะมีเรื่องของสมาธิไม่ดี มีเรื่องของการใจสั่น เหงื่อแตก หรือแม้กระทั่งกระวนกระวายอยู่ไม่นิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการรับมือกับเขายังไงได้บ้างของเจ้าตัวกังวลนะครับ แบบแรกสิ่งที่แนะนำวิธีแรกในการจัดการความกังวลนะครับ ระวังเรื่องของคาเฟอีนนะครับ พวกกาแฟชาทั้งหลายโกโก้ น้ำอัดลมนะครับ เหล่านี้มีคาเฟอีนผสม ซึ่งอาจมีการกระตุ้นให้เกิดความกังวลได้ ฉะนั้นถ้าเราจะสัมภาษณ์งานจะสอบใหญ่ก็ระวังสารพวกนี้ด้วยนะ อย่าดื่มเยอะเกินไปนะครับ เทคนิคต่อมาก็คือเรื่องของการฝึกสมาธิ แล้วก็รู้ทันอารมณ์ของเราที่เกิดขึ้นต่อความกังวลนะครับ พอเราเห็นเขาแล้ว ลองเฝ้ามองเขาแบบไม่ตัดสินความกังวลก้อนนี้ดูครับ เฝ้ามองดูว่าเรากำลังกังวลหนอ กังวลหนอกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปตัดสิน แค่เฝ้ามองเขานะครับ จะช่วยให้เราผ่อนคลายตัวเองได้เยอะ แล้วมันอาจจะหลุดจากความกังวลได้ครับ เทคนิคต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ คล้ายๆกับเทคนิคการจัดการความเศร้านะครับ สนใจเรื่องอื่นแทนจะลืมความกังวลได้นะครับ เอาตัวเองไปทำสิ่งที่เรามีความสุขชั่วคราวก่อนได้เลยนะครับ เทคนิคต่อมาคือเป็นเทคนิคที่น่ารักมากครับ เขาบอกว่าให้ลองตั้งเวลาที่จะกังวลดู สมมติว่าเราตั้งเวลาว่าฉันจะกังวลแค่ตอนหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มสิบห้าเท่านั้น เมื่อไหร่ที่มันคิดนอกเวลานี้ก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเวลานั้นค่อยคิด เดี๋ยวตอนเวลาหนึ่งทุ่มค่อยคิด เดี๋ยวตอนเวลาหนึ่งทุ่มค่อยคิด เมื่อไหร่ที่มันคิดกังวลก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคอื่นๆที่ช่วยได้ก็จะเป็นเรื่องของการคุยกับคนที่ไว้ใจได้นะครับ ถึงแม้เขาจะไม่ได้แก้ปัญหาให้เรา แต่ถ้าเราได้ระบายให้เขาฟังก็จะเป็นการลดความกังวลของเราได้ หรือเราอาจได้มุมมองใหม่ที่ดีมาเติมเต็มความกังวลให้เราได้นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะ ช่วยทำให้มีสารสื่อประสาทหลั่งด้วยนะครับ ทำให้ลดความกังวลได้อีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายที่อยากพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของการตั้งคำถามท้าทายกับความกังวลนั้นไปเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองความคิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉันกังวลจังเลยว่าฉันจะสอบได้ที่ไม่ดีของห้องนะครับ แล้วก็ลองมานั่งคิดกับตัวเองว่าท้าทายไปเลยว่า โอกาสที่จะสอบได้ที่สมมติที่สุดท้ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน มีหลักฐานอะไรสนับสนุนว่าเราจะสอบได้ที่สุดท้ายนะครับ พวกความคิดที่โต้แย้งเนี่ยจะช่วยทำให้ลดความกังวลได้เยอะเลยนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคทั้งหลายไปลองปรับใช้ดูนะครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันครับ ขอบคุณครับ